สวัสดีประเทศสารขันที่มีผู้นำหน้าส้นตีนค่ะ คนเชียร์ก็ส้นตีนนะคะ ลูกน้องก็ส้นตีนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะมีผู้นำโง่ๆค่ะ ลูกน้องก็เลยทำแต่เรื่องโง่ๆ ถ้าเกิดทำเรื่องฉลาดๆน่ะ ผู้นำเขาจะไม่พอใจค่ะ เขาก็ใช้วิธีการโง่ๆตลอดเวลานะคะ ก็ สวัสดีเพื่อนๆนะคะที่ ที่ติดตามจีน่าอยู่ ก็ต้องขอบคุณนะคะ หลายๆท่านก็ติดตามแล้วก็บ่นมาว่าคิดถึงนะคะ ก็วันนี้ก็ออกมาให้หายคิดถึงค่ะอาจสักคลิปหนึ่งนะคะ ก็มีแรงบันดาลใจค่ะ มีแรงกระตุ้น มีแรงกดดันจากลูกน้องโง่ๆค่ะ ขี้หน้าขี้ข้าทรราชทั้งหลายนะคะ ที่มันพยายามที่จะ ทำงานเอาใจ ทรราชนะนะคะ ก็ จีน่าจะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่จะมีการเขาเรียกอะไรคะ มีคนใหญ่คนโตมาเหยียบเหยียบเมืองนะคะ จีน่าจะโดน โดนคุกคาม ทุกครั้งเลยนะคะ ซึ่งรูปแบบของการคุกคามก็ครั้งนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากครั้งอื่นนะคะ เขาจะใช้วิธีการสงครามจิตวิทยากับจีน่าก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีการปล่อยข่าว ปล่อยกระแสมา หลายๆกระแสซึ่งเหมือนประมาณว่า จีน่าเป็นผู้ต้องหาถูกออกหมายจับนะคะ ก็มีกระแสหนึ่งบอกมาอย่างนี้ แล้วก็มี มีการยืนยันด้วย เมื่อเช้านะคะ ก็มีตำรวจไปหา อดีตสามีจีน่าถึงบ้าน ซึ่ง จีน่าไม่เคย โพสต์ว่าอดีตสามีบ้านอยู่ตรงไหนหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเราเลิกกันแล้วก็เราก็ไม่ได้ เอ่อไม่ได้เขาเรียกอะไรคะไม่ได้คอนเน็กกัน ถ้าเกิดว่าไม่มีธุระปะปังอะไรเรื่องลูกก็จะไม่ได้อะไรกัน เขาก็โทรมาค่ะ ด้วยความห่วงใยเขาก็บอกว่ามีตำรวจมาหาเขานะคะ มาเรื่องเธอนี่แหละ แล้วก็ถามก็บอกว่าเธอเนี่ยโดน โดนเบื้องบนนะคะ สั่ง นายเขาสั่งมาว่าให้เอ่อว่าว่าจีน่าเนี่ยโดนหนักนะคะ โดนหนัก เพราะว่าจีน่าโดนหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ก็เขาถาม ความเป็นมาเป็นไปรายละเอียดอะไรก็ไม่รู้แหละ เพราะอดีตสามีจีน่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ เป็นคนช่างซักช่างถามอะไรนักนะคะ ก็ เขาถามจีน่ากลับมาว่า พอเขาเล่าจบนะคะเขาก็ถามจีน่าว่าเออไอ้หนึ่งหนึ่งสองมันคืออะไร จีน่าก็เลยบอกว่า อ๋อมันคือ อะไรนะประทุษร้าย อ่าล้มล้างการล้มล้างสถาบันเขาก็หัวเราะค่ะอดีตสามีจีน่าเขาก็หัวเราะนะคะเขาก็ขำว่ามันบ้าเนาะมันบ้ากันไปหมดแล้วนี่ไอ้พวกนี้มันบ้า มาอะไรกับเธออะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าเขาก็รู้อยู่ว่าจีน่าเป็นคนยังไง เสร็จแล้วก็ ตอนเช้านะคะมาสายหนึ่งแล้วก็พอสักหลังจากนั้นสองสามชั่วโมงก็มาอีกสายหนึ่งเขาก็บอกว่ามีตำรวจอีกที่หนึ่งโทรหาเขาว่าเออไปทำอะไรมา เออก็ถามหาจีน่าอีกอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเขาก็พูดว่า เธอนี่มันมันกระฉ่อนจริงๆนะเธอนี่มันแบบสุดจริงๆจีน่าเลยบอกว่าฉันก็ไม่ได้อะไรนะเธอก็เห็นเขาบอกใช่ไอ้พวกนี้มันก็บ้านะนี่เห็นว่าไอ้ รัฐมนตรีหัวคุดเนี่ยมันจะมาอะไรเงี้ยนะคะก็ เอาจริงๆจีน่าก็ไม่ทราบนะคะจริงๆคือคือไม่ทราบว่าเขาจะมาวันไหนแน่ๆจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยได้ยินว่าเขาจะมาช่วงช่วงต้นเดือนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาได้ยินใหม่ว่าจะมาช่วงกลางๆเดือนนะคะ เขาก็จะมีวิธีส่งสารมาข่มขู่จีน่าทุกครั้งที่จีน่าสังเกตดูนะ เขาจะมีวิธีคือในอดีตอาจจะส่งคนมาคุกคามมาถามเลยตรงๆซึ่งมันดูดิบไปนะเวลานี้เพราะว่าเรามีการอัดคลิปอัดวิดีโอคุณดูเถื่อนดูถอยเกินไปคุณดูโจ่งแจ้งในการรังแกประชาชนเกินไป ตอนนี้ก็ใช้วิธีการเข้าหาคนที่เข้าถึงตัวจีน่าได้คือเข้ามารอบๆมาด้วยความหวังดีเตือนสนิทกันนะบอกนะไม่ได้ชอบรัฐบาลเหมือนกันหรอกแต่ว่าเนี่ยก็ให้ระวังหน่อยนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น คือวิธีการปฏิบัติการทางจิตวิทยาเนี่ยนะคะ เปลี่ยนรูปแบบไปแบบ มาในคราบความหวังดีแล้วก็มาในคราบของคนที่ไม่ได้อยากทำเรื่องพวกนี้ แล้วก็ ถ้าเราเปิดเผยหรือเราพูดอะไรออกไปเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราเนี่ย จะเสีย สัมพันธภาพของหน่วยข่าวกรองไปซะอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ทุกคนที่จีน่าบอกว่าจีน่าโดนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย จะโดนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะคะ จีน่ายังไม่เห็นหมายเรียกนะยังไม่เห็นหมาย ซึ่งมีข่าวว่าจีน่าโดนออกหมายจับจีน่าก็สงสัยว่าอ้าว แล้วทำไมถึงไม่ออกหมายเรียก แล้วถ้าออกหมายเรียกไปในบ้านที่จีน่าแบบไม่ได้อยู่นะปัจจุบันนี้ตามทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่เนี่ย ก็ทนายสิทธิ์เขาก็โทรถามสารวัตรโทรถามอะไรไม่รู้โทรถามยศอะไรจีน่าไม่รู้นะเขาจะถาม connection ตลอดว่าเออมีคดีอื่นอีกไหมในคนที่ไปม็อบเนี่ยมีคดีอื่นอีกไหมเขาก็ถามตลอดนะคะซึ่งถ้าคุณไม่แจ้ง ทนายแสดงว่าคุณเจตนาที่คุณจะจัดกลั่นแกล้งแล้วคุณก็ เจตนาที่จะเอาหมายจับนี้ไว้ข่มขู่จีน่าว่าจีน่าอย่าไปโผล่ตัวที่ไหนนะในกลุ่มของที่เป็นม็อบ ถ้าเกิดจีน่าไม่โผล่ที่ที่ม็อบหรือว่าในการต่อต้านที่ ที่เจ้านายเขาจะมาเนี่ย จีน่าก็ไม่โดนจับอะไรประมาณนี้จีน่าถามไปคำหนึ่งว่าเออถ้าเกิดจีน่าเอาโดนออกหมายจับจริงๆเนี่ย คุณมาคุกคามจีน่าถึงที่บ้านได้ทำไมคุณไม่มาจับจีน่าที่บ้านเพราะจีน่าอยู่บ้านตลอดเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าคุณไม่ได้อยู่บ้านบอกไม่ใช่มั้งเพราะว่าเราก็อยู่บ้านตลอดนะรถก็จอดตลอดรถนี่รู้จักทั้งภูมิภาคไปแล้วนะคะรถคันนี้ทะเบียนรถคันนี้ลักษณะเด่นของรถคันนี้คือรู้จักกันไปหมดแล้วแล้วตำรวจก็รู้จักตัวจีน่ากันแบบ จนกระชอนจนอดีตสามียังพูดว่าเออเธอนี่นะกระชอนนะคือถามว่าเจตนาอยากจะดังในดังแบบนี้ไหมก็ไม่นะคะแล้วน้องๆเนี่ย บางคนเขารับฟังก็เหมือนกับว่าเราหิวแสงหรือเปล่าสร้าง สร้างกระแสขึ้นมาให้ตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเองเนี่ยจะโดนรังแกหรืออะไรแบบ มันตลกอะเรื่องเนี้ยคือใครบ้างที่จะมานั่งมานั่งหิวแสงเรื่องแบบนี้ แล้วยิ่งอยู่บ้านคนเดียวยิ่งอยู่แบบระวังระวังแบบอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ออกมาต่อสู้เพื่อทุกคนนะคะไม่ได้ออกมาต่อสู้ เพื่อส่วนตัวจีน่าอยากถามว่าสมมุติว่าจีน่าแบบมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเงี้ยจีน่าจะได้เป็นรัฐมนตรีไหมถ้าเกิดว่าจีน่าต่อสู้ชนะหรือว่าจีน่าจะได้เป็นนายก ก็ไม่หรือหรือเปล่าคะ คือจีน่าต่อสู้เรื่องวัคซีนต่อสู้เรื่องเศรษฐกิจการบริหารประเทศต่อสู้ว่าสิ่งที่ผู้นำประเทศทำทุกวันนี้มันไม่มันมันไม่ได้มันไม่ใช่มันทำให้เราชิบหายไปป่วงกันไปหมดสิ่งที่เราเคยมีเคยได้เคยจับต้องเคยหาง่ายใช้ง่ายจ่ายคล่องจับซ้ายจ่ายขวาจับขวาจ่ายซ้ายอย่างน้อยๆเราก็จับได้ต่อให้เราเหลือเป็นศูนย์แต่คือเราก็ยังหาใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะไปจ่ายส่วนที่เรายังมีคงคงคงมีภาระอยู่เราก็ยังทำได้แต่ณทุกวันนี้ก็คือมันซ้ายก็จับไม่ได้ขวาก็จับไม่ได้แต่มันต้องจ่ายออกทั้งซ้ายทั้งขวานะคะสภาพทุกวันนี้แล้วก็จีน่าผิดเหรอคะที่จีน่าออกมาต่อต้านจีน่าผิดเหรอคะที่จีน่าออกมาพูดเรื่องความเดือดร้อนของตัวเองแล้วก็เดือดร้อนของทุกๆคนจีน่าผิดเหรอที่จีน่าออกไปต่อสู้เรื่องวัคซีนที่ มันควรจะมีวัคซีนดีๆปัญหามันก็จบไปนานแล้วถูกไหม แล้วพอวัคซีนดีๆมาพวกคุณก็ไปใช้อภิสิทธิ์ในการฉีดในขณะที่จีน่าเองไม่ได้ฉีดสักเข็มนึง จีน่าไม่ไปแข่งแย่งช่วงชิง ใดๆสักเข็มนึงเลย เพราะว่า วัคซีนเบสิกพื้นฐานที่คุณจะมาให้เราจีน่าก็ปฏิเสธแต่ถ้าเป็นวัคซีนดีๆคุณก็ไม่ยอมให้เราฉีดนับเข็มที่หนึ่ง ต้องเป็นอภิสิทธิ์ชนเท่านั้นหรอถึงจะได้ฉีด แล้วทุกครั้งที่แบบมี จังหวัดใกล้เคียงมีใครมา นายกจะมาจังหวัดนู้นหรือใครจะมาคนใหญ่คนโตจะมาจังหวัดใกล้เคียงแบบเดือดร้อนกูทุกทีเพราะอะไรไม่มาคุกคามกูทุกทีคืออยากจะบอกนะ อยากจะบอกลุงประยวยว่า ลูกน้องคุณแบบทำเรื่องโง่ๆเพราะว่า มันอาจจะแบบมองคุณว่าคุณโง่เพราะว่าทำเรื่องเรื่องง่ายๆเรื่องเรื่องที่มันดีๆ คุณก็คงไม่โอเคคุณก็ชอบสไตล์โง่ๆเถื่อนๆแบบนี้แหละก็คือใช้สงครามจิตวิทยาในการคุกคามคนรอบๆตัวของจีน่าเนี่ย ใช้สงครามจิตแบบโอ้ไปคุยกับคนที่เคยไปไหนกับจีน่าบ้างเคยสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน่าไปข่มขู่ฝากเอาไว้ฝากข้อความไว้เพื่อจะให้สารเนี้ยส่งถึงขู่จีน่าว่าไม่ให้แบบทำให้จีน่ากลัวให้จีน่าแบบ ไม่ไปร่วม สังฆกรรมม็อบที่ อาจจะมีขึ้นต้อนรับประยุยหัวคุด เขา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 ต้องการส่งสารนี้ถึงจีน่าซึ่งจีน่าอยากจะบอกเขาว่าสารนี้ถึงจีน่านานแล้วนะคะขู่กันมานานแล้วนะคะแล้วก็จีน่ารับสารนี้มานานแล้วแล้วก็พวกคุณก็ไม่เคยจำนะคะว่า ตั้งแต่ม็อบวันก่อนเนี่ยถ้าคุณไม่มาคุกคามจีน่าจีน่าก็ไม่ม็อบ เพราะว่าจีน่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีมันมีม็อบกันจีน่าก็ด่านโยบายของรัฐบาลไปแต่จีน่าไม่ได้เป็นสายม็อบที่แบบต้องว่าตรงนั้นมีม็อบฉันจะต้องไปตรงนี้มีฉันต้องต้องเนี่ยไม่ใช่แต่ถ้ามึงแบบ มึงไม่นี่กูกูแบบกูต้องตอบโต้อะกูต้องต่อต้านทำให้เห็นน่ะแล้วคือมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานมากๆเลยในสิ่งที่จีน่าทำคนเราแม่งถ้าคิดว่ามันผิดกฎหมายมันจะทำหรอวะจะอยู่รอดถึงทุกวันนี้เหรอคือแก่ป่านนี้แบบกลายเป็นคนผิดกฎหมายก็ตอนมาต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย อืม แล้วเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นแม่เลี้ยงลูกมาแล้วก็เลี้ยงแมวเก็บแมวมาเลี้ยงอยู่บ้านอยู่กับแมวออกกำลังกายกลายเป็นแบบเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นภัยต่อความมั่นคงกลายเป็นผู้หญิงที่แบบสำคัญขึ้นมาทันทีจาก จากพวกคุณอ่ะที่พวกคุณทำให้ฉันให้ให้ให้ฉันดูสำคัญอ่ะเออมันมันทำไมวะจีน่าว่านะ คนพวกนี้มันควรจะปรับคือถ้ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของการปกครองประเทศนี้นะคะมันจะต้อง พวกไอ้พวกหน่วยข่าวกรองพวกนี้ต้องเอาไปล้างสมองใหม่หมดอ่ะเพราะว่ามันกรองผิดอะค่ะ ปล่อยข่าวมาเรื่องสะกดรอยตามจีน่านะรู้ว่าจีน่าอยู่ไหนนะเออมีรูปถ่ายจีน่าตลอดเวลานะเอ่อให้จีน่าระวังตัวนะ ให้อันนู้นอันนี้นะคือจีน่าจะบอกว่าคือถ้าคุณสะกดรอยตามจีน่าจริงนะคะหรือว่าคุณแบบ ส่งคุณมาเฝ้าจีน่าจริงๆเนี่ย คุณก็จะต้องรู้ย่อมรู้ว่าทุกพฤติกรรมหรือทุกย่างก้าวของจีน่าไม่มีย่างก้าวใดเลยที่ไปกระทบพวกคุณหรือว่าไม่มีย่างก้าวใดเลยที่แบบไปนั่งวางแผนว่าฉันนั่นจะต้องไปทำลายล้างพวกคุณยังไงบ้างคือไม่มีค่ะ เช้าขึ้นมากูเก็บขี้แมวอะ เช็ดเยี่ยวแมว เออแล้วก็กินกาแฟ แล้วก็กินข้าวพอกินข้าวเสร็จช่วงนี้ไม่ได้ไปออกกำลังกายเพราะโดนคุกคามจากพวกคุณเนี่ยใช้วิธีจิตวิทยาคุกคาม ดิฉันจนแบบน่าภูมิใจนะคะเพราะว่าสิ่งที่พวกคุณทำมันได้ผลเพราะว่าดิฉันแบบ ก็กลัวค่ะกลัวก็ไม่ไม่ไปออกกำลังกายแต่ซึ่งจริงๆเหตุผลที่มากไปกว่านั้นคือไม่มีสตังค์เติมน้ำมันค่ะ น้ำมันแพงไม่มีสตังค์เติมน้ำมัน นะคะแต่ถ้าไปเมาเนี่ยมีสตังค์เติมน้ำมันเพราะว่าเพื่อนจ่ายค่ะมีคนจ่ายให้นะคะเนี่ยคุณก็ใช้วิธีพวกเนี้ยมาซึ่งแบบมันน่าภูมิใจมากๆเลยนะคุณเป็นตำรวจคุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อะไรเงี้ยซึ่งคุณไม่ได้ทำให้ราษฎร์สันตินะคะคุณกำลังทำให้ราษฎรเดือดร้อนค่ะสันติราษฎร์แปลว่าราษฎร์จะต้องอยู่อย่างสันติถูกไหมคะคุณดูแลปัดบำบัดทุกข์บำรุงสุขแม้ปัดเป่าแต่นี่คือคุณนำความทุกข์มาให้ราษฎรผู้จ่ายภาษีให้พวกคุณนะคะมันน่าภูมิใจมากๆคุณอุตส่าห์ไปฝึกคุณอุตส่าห์แบบฝึกหนักเอ่อ จู่โจมปราบปรามปกป้องหาเหวอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าคุณไม่รู้คุณทำเพื่อใครณเวลานี้คุณเอาสิ่งที่คุณถูกฝึกหนักมารังแกอีป้าแก่ๆคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยจริงๆแล้วก็ ทีนั้นก็อยากอยากฝากสารนี้ถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่า ท่านประยุยหัวคุดเนี่ยค่ะว่าลูกน้องคุณทำงานได้ดีมากเพราะว่า คุกคามดิฉันตลอดนะคะคุกคามจนไร้ศักดิ์ศรีนะคะดูดูแบบคุณดูสิ้นศักดิ์ศรีมากๆนะคะทั้งไม่ต้องพูดถึงความเป็นลูกผู้ชายเพราะว่าเราต่อต้านกันเรากำลังรณรงค์เรื่องความเท่าเทียมนะคะแต่ว่าคุณสิ้นศักดิ์ศรีของการเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เช่นว่าปกครองหรือว่า ศักดิ์ศรีของความเป็นชายชาติทหารหรืออะไรมันแบบ มันมันสิ้นมากตั้งแต่วันที่ไป รายงานตัวที่สภ.เมืองกระบี่เนี่ยนะคะมีทหารที่แบบมันดูแล้วแบบมันดูไร้ประโยชน์อะแบบกลางๆคนนะนะคะแก่รุ่นรุ่นจีน่าหรือว่าแก่กว่าจีน่าไปสักนิดเนี่ยมาเอากล้องมือถือแบบถ่ายแบบเจาะหน้าเจาะหน้าเจาะหน้าในขณะที่คุณแบบก่อนหน้านั้นคุณปล่อยข่าวว่าฉันไปปุ๊บนะฉันจะต้องโดนจับนะ เอ่อคุณควรจะหนีนะฝากสารถึงจากคนหวังดีมาฝากสารถึงเลยว่าให้จีน่าเนี่ยหนีไปนะหนีไปเถอะว่าวันวันที่หกที่ผ่านมานั้นนะจีน่าต้องไม่รอดแน่ๆอะไรประมาณนี้คือคุณทำทุกสิ่งอย่างเพื่อแบบ รังแกเนาะแล้วแล้วเป็นผู้ชายที่เรานับถือได้เราเรารู้สึกว่าเออเรานับถือนะเราก็คุยด้วยเราให้ความไว้วางใจอะไรเงี้ยเราก็คุยด้วยคุยกันแบบเปิดใจเปิดอกอะไรเงี้ย ซึ่งคุณคุณดูไม่ออกเลยเหรอหรือว่าที่คุณดูไม่ออกเพราะคุณโกหกจนคุณแยกไม่ออกว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหนโกหกเพราะคุณโกหกเป็นเรื่องปกติ คุณพูดกับเราอย่างแต่พฤติกรรมคุณทำอย่าง เออพอเราอัดอัดเสียงปุ๊บพอคุณรู้ว่าเราอัดเสียงคุณพูดแบบเลี่ยงแต่เราอัดค่ะมันก็มีหลายๆประโยคซึ่งคุณคุณก็ติดกับดักไม่ใช่ไม่ติดหรอกแต่ว่ามันจะจะน่าจะงัดมาใช้เมื่อไหร่ก็แค่นั้นเองนะคะแล้วก็สิ่งที่พวกคุณพยายามที่จะแบบทำให้จีน่าดูเลวร้าย เป็นผู้หญิงที่แบบดูร้ายกาจหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็อาจจะได้ผลในกลุ่มที่เขาสนใจผลประโยชน์ของตัวเขาเองซึ่งเขาต้องปกป้องงานของเขาเองโดยที่เขาไม่ได้สนใจเลยว่าไอ้งานของเขานี่มันจะรังแกใครไปบ้างอะไรเงี้ยนะคะมันก็ได้ผลนะคะแต่ว่า อีกมุมนึงซึ่งคุณจะต้องคิดว่ามันก็จะมันก็จะมีมุมของคนที่มารับรู้เรื่องที่ คนคนหนึ่งถูกกระทำโดยไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรแบบนี้การกระทำจากฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นฝ่ายปกครองมารังแกเราแบบนี้มันก็จะมีกลุ่มคนที่แบบ ที่กำลังห้าสิบห้าสิบที่จะสู้หรือจะไม่สู้ก็บางคนเขาก็ลุกขึ้นมาสู้เลยเช่นเช่นตัวเจน่าเองเนี่ยเจน่าไม่ได้สนใจการเมืองเลยแต่ว่าพอมีม็อบกปปสม็อบเสื้อเหลืองปุ๊บแล้วก็เขาก็ไปม็อบไปไล่นายกยิ่งลักษณ์กันแล้วก็เขาก็เป่านกหวีดแล้วเขาก็มาประณามเจน่าว่าเจน่าไม่ยอมไปไล่นายกยิ่งลักษณ์แสดงว่าเจน่าเป็นพวกขายชาติเป็นพวกขี้ข้าทักษิณเป็นพวกทาสแมวเป็นไอ้พวกควายแดง ตั้งแต่นั้นมาเจน่าก็คือมาสนใจการเมือง เลย เริ่มสนใจการเมืองเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ไม่เคยไปม็อบไหนเลย นะคะตั้งแต่ตอนนู้นเลย ก็ก็มันมันเนี่ยเพราะสิ่งที่สิ่งที่มันลุกลามทุกวันนี้มันลุกลามเพราะคุณนะเป็นคนจุดประกายมันจุดประเด็นมันนะคะไม่มีใครมายุแย่เราหรอกค่ะเราคิดเองเป็นอยู่จนมาแก่ป่านนี้แล้วนะคะไม่ต้องมานั่งกลบคอยแบบใครมาชักจูงนะคะไม่ใครจะมาสนตะพายไม่ค่ะ ไม่ต้องค่ะคิดเองเป็นนะคะแล้วคนที่คิดเองเป็นแล้วก็ออกมาต่อสู้ฝั่งตรงกันข้ามกับผู้มีอำนาจเนี่ยมันอันตรายมากๆแล้วก็ผ่านการคัดกรองในการคิดมาแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นการประจานตัวคุณเองนะคะว่ามันเป็นรัฐบาลทหารที่ปล้นอำนาจของผู้หญิงมาในขณะที่สมัย สมัย ผู้หญิงเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะเขาโดนม็อบที่คุณปั่นกระแสไปเป่านกหวีดไปชี้หน้าด่าเขาหรืออะไรเนี่ยเขา เขาไม่มีแจ้งความจับดำเนินคดีใดๆสักคนหนึ่งในขณะที่ตัวตัวป้าเองเนี่ยป้า ด่าเพราะคุณทำให้เราเดือดร้อนเนี่ย โอ้คุณแบบส่ง ลูกน้องคุณเอาใจคุณมั้งคุณไม่ได้มีคำสั่งมั้งหรือลูกน้องกลัวมงกุฎหลุดหลุดออกจากบ่าดาวหลุดจากบ่ามันมีมงกุฎครอบไหมคะอันนั้นใหญ่ขึ้นไปอีกดาวมันเล็กไปหน่อยนะมงกุฎครอบอะไรเงี้ยกลัวมงกุฎหลุดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน เอ่อรัดกุมที่สุดนะคะข่มขู่แบบคุกคามใช้วิธีการคุกคามภายใต้ความรักและความหวังดีความปรารถนาดีฝากส่งคนที่ส่งสารถึงถึงตัวจีน่าได้เนี่ยคุณก็พยายามจริงๆนะคะทำกันแบบนี้จริงๆซึ่งน่าละอายมากๆนะคะเอ่อ พวกคุณขาดอะ จีน่าว่าพวกคุณมีปมด้อยคุณใช้วิธีการทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ สร้างความแตกแยกทางความคิดจริงๆนะคะซึ่งจริงๆพวกเราไม่เคยไปคุกคามพวกคุณเลยนะคะพวกเราไม่คุกคามพวกคุณเลยต่อให้คุณคิดไม่เหมือนเราเราก็กล้าที่จะคุยแต่คนไหนที่มันไม่ไหวเราก็ไม่คุยอย่างเงี้ยเราไม่ทำนะคะ เราไม่ทำในการที่แบบมาทำกันแบบนี้มันแบบน่าอายนะคะกว่าจะได้ฝึกมากว่าจะได้เป็นตำรวจทหารยศใหญ่ๆมาอะไรมานี่คุณน่าจะไป จัดการกับคนที่เป็นภัยของแผ่นดินจริงๆซึ่งไม่ใช่พวกเราไม่ใช่นักศึกษาไม่ใช่อีป้าบ้าๆอีป้าแก่ๆอ้วนสิบโลน้ำหนักขึ้นเพราะพวกคุณเพราะไม่ไปออกกำลังกายก็เมากันทุกวี่ทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าป้าก็ไม่โทษนะคะไม่เป็นไรมันอยู่ที่เราเองไม่เป็นไรค่ะก็เนี่ยมันไม่ควรที่คุณจะมาคุกคามคนแบบนี้เนาะมัน เอาอะไรมาแบบ เอาอะไรมาคิดอะคะว่าดิฉันเป็นภัยต่อความมั่นคงดิฉันว่าพวกหน่วยข่าวกรองหรือว่าพวกเจ้าหน้าที่ที่เป็นความมั่นคงทั้งหลายเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่ง ซึ่งดิฉันไม่รู้หรอกว่ามันใครบ้างหน่วยงานไหนมั่งแม่งที่แบบมาเกี่ยวข้องตรงนั้นนะ คือคุณน่าจะแบบ ต้องล้างสมองกันยกใหญ่แล้วอะเพราะว่าคุณเอาใจเจ้านายคุณโดยที่คุณขาดความเป็นมนุษย์ไปแล้วอะตอนนี้คุณขาดความ หวังแต่ปากท้องไม่เหรอคะหากินไม่เป็นเหรอหากินเองไม่เป็นจริงๆเหรอคือจะต้องคอยเอาใจเพื่อให้นายโปรยให้จริงๆเหรอ เป็นต้องต้องแบบนั้นเหรอแบบ ต้องเอาใจนายเพื่อขออาหารเหรอคะ หากินเองไม่เป็นจริงๆเหรอคะ ถ้าถึงได้ทำกันขนาดนี้มันไม่มีศักดิ์ศรีขนาดนี้เลยเหรอคะ ทำไมแบบ ไปขายของบ้างก็ได้นี่ถ้าเกิดอยู่ไม่ไม่ไม่อยากทำเรื่องแบบนี้ไม่ต้องมาอ้างว่าทำไปตามหน้าที่ไม่ต้องคุณขายของคุณไปลำบากลำบนหน่อยหากินหน่อยก็ได้นี่ใช่ไหมไม่ใช่ว่ามาแบบ ทำกันแบบนี้เพื่อปากท้องของตัวเองอะยอมรังแกคนอื่นเพื่อปากท้องของตัวเองทั้งทั้งที่รู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องอะหรือว่าคุณคุณก็คิดเหมือนเหมือนกับที่พวกเขาคิดถูกหล่อหลอมมาจนคุณคิดเองไม่เป็นซะแล้วอะอืม ก็ไม่ต้องอะไรขนาดทรงผมคุณยังไม่มีสิทธิ์ที่คุณจะเลือกเองได้เลยว่าคุณจะไว้ทรงอะไรแล้วคุณจะคิดอะไรได้ล่ะคะฮะ ก็ทำแต่เรื่องโง่ๆทำแบบเนี้ยคุกคามทุกทีมันก่อนก็ ใครมาไม่รู้ ที่พัทลุงก็มาคุกคาม ถึงบ้านคุกคามป้าถึงบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยอะไรเหรอใครมาเลยแม่งแล้ววันนั้นม็อบ วันที่หนึ่งเห็นว่าบอกอะไรจุดนัด นั่นจีน่าก็ไม่รู้ว่าอะไรเหรอก็ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนบอกจีน่าเองว่าอ๋อเนี่ยมันจะมีม็อบนะพี่จีน่ามันเนี่ยอ้าวเหรอเหรอคะเหรอคะแล้วก็ส่งคนมาคุกคามที่บ้านซึ่งจริงๆไม่มีไม่มีเป้าหมายเลยว่าจะทำจะจะไปม็อบอะไรกัน มาคุกคามปุ๊บอืมม็อบถ้างั้นเนี่ยแล้วนี่อีกแอบมานี่ตอนนี้ไม่มาจงแจ้งไงกลัววงจรปิดไงกลัวถ่ายวิดีโอได้ไงอ่าไม่มาแล้วก็ขู่แล้วก็ปล่อยข่าวแล้วแบบจนคนรู้จักคนใกล้ตัวก็ แชทมาถามว่าเออพี่จีน่าอยู่ไหนคิดถึงจังเออเจ๊อยู่ไหนไม่เห็นนานคือจีน่าไม่รู้หรอกเขาได้ยินข่าวอะไรมาบ้างแต่ว่าจีน่าแค่แปลกใจว่า เอ้าไม่เคยคุยกับจีน่าเลยอยู่ๆก็ทักมาแล้วก็บอกคิดถึงเหมือนกับเขาได้ยินอะไรมาว่าเออจีน่า ไม่อยู่กับบีหรือเปล่าเหมือนที่จีน่าโดนกระแสว่าบอกว่าจีน่าโดนหมายจับเลยหรือหนีไปแล้วหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ไม่รู้แต่มาชัดเจนตรงที่ว่าเนี่ยค่ะพ่อเด็กก็โทรมา บอกว่าเออเธอแบบ เห็นว่าโดน โดนหนักนะโดนหนักนะก็คือคำว่าหนักโดนหนักเนี่ยคือขู่นะคะขู่จีน่าว่าจีน่าอย่านะอย่าบ้านจีน่าอยู่ริมถนนใหญ่นะคะ บ้านจีน่าอยู่ริมถนนใหญ่ นะคะถนนใหญ่เส้นซึ่งบุคคลสำคัญทุกคนถ้าเกิดวิ่งผ่านข้ามจังหวัดหรือจะไปอำเภอไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาต้องผ่าน นะคะคุณก็มาข่มขู่เดน เดนตลอดนะคะมาข่มขู่ตลอดเลยนะคะก็ เดนว่าคุณไม่ควรระวังเดนหรอกเพราะว่าคนที่เขาไม่พอใจคุณอะ มันตอนนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้เดนเป็นแบบแรงบันดาลใจจุดกระแสแล้วไม่ใช่เพราะตอนนี้กระแสมันไปจนมันเอาไม่อยู่แล้วนะคะเอาไม่อยู่แล้วต่อให้เดนไม่พูดอะไรเลยคุณสังเกตไหมเดนไม่พูดอะไรเลยนานมากแล้วที่ไม่พูดเพราะอะไรเพราะมันไม่ต้องพูดแล้วกระแสมันไปแล้วตอนนี้ ถูกไหมคะไม่ไม่ต้องใครมาจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจทุกคนได้รับผลกระทบหมดมันไปแล้วไปจนเอาไม่อยู่แล้วอืมก็เลยไม่พูด ไม่ได้ว่ากลัวหรืออะไรค่ะนะคะ แล้วอย่างหนึ่งขี้เกียจไม่มีอารมณ์เมาเป็นหลักก็มีความสุขหัวเราะได้หัวเราะเป็นหลักนะคะแล้วพวกคุณแบบ คุณคุณคุณปกติคุณอยู่ในอาชีพที่ถูกเกลียดอยู่แล้วไงและเกลียดเพราะการกระทำของคุณ เออแล้วคุณก็มาซ้ำเติมให้มันถูกเกลียดหนักขึ้นไปอีกแล้วทำให้ศักดิ์ศรีทุกอย่างมันหมดลงไปอีกอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณก็มาทำแบบเมื่อคืนนี้น่าเห็นอะไรนะโครงการตำรวจมาแล้วรถแวบแวบแวบอะไรเงี้ยจีน่าก็ถามว่ามาทำไมเวลากูเรียกทำไมไม่มา เออเวลากูเรียกจนมาที่บ้านอะไรไม่เห็นมาไม่เห็นมีใครมาอืมตำรวจมาแล้วมาทำไมเออคุณไม่ต้องมาแบบ พอมันมีกระแสเกลียดตำรวจคุณก็มาสร้างแบบกระแสเพื่อให้ตำตำรวจเป็นที่รักหรืออะไรแบบ โง่อะค่ะ โง่วิธีการโง่ๆการที่คุณจะทำให้เขารักนะคะง่ายนิดเดียวค่ะคุณให้ความสำคัญเขาจริงๆด้วยความจริงใจนะคะอะไรที่ไม่ใช่ คุณต้องไม่ทำตามแม้คำสั่งนั้นมันไม่ถูกต้องอะค่ะ ถูกไหมคะอย่างคุณโดนคำสั่งมาให้รังแกจีน่าอย่างเงี้ยคุณก็เห็นเนี่ยคุณเห็นคุณเจอจีน่าจริงๆเจอตัวตนจริงๆคุณเห็นอยู่ว่าวิถีผู้หญิงคนนี้มันไม่ได้มีอะไรกระทบความมั่นคงใครเลยไม่มีเลยแล้วสิ่งที่มันพูดหรือมันต่อต้านอยู่เนี่ยแม่งก็ต่อต้านเพื่อทุกคนเออก็เพื่อทุกคนก็แค่นั้น แค่นั้นเลยทำไมแล้วแบบคุณแบบ คุณยังทำเพราะคุณบอกคุณทำตามหน้าที่อยู่เพราะว่าไม่อยากทำหรอกแต่ทำตามหน้าที่แบบตลกอ่ะสิ้นไร้ศักดิ์ศรีมากๆกระจอก บอกเลยว่ากระจอก อืม ยังไม่จบหรอกค่ะเพราะว่าเห็นว่ามากลางๆเดือนยังมีเวลาอีกช่วงนี้ก็จะขู่มาบ่อยๆขู่มาเรื่อยๆขู่มาเรื่อยๆขู่มาเรื่อยๆเออขู่มาเรื่อยๆนะคะ ทำได้แค่นี้แหละ เสียดายอะเสียดายความเท่ของเครื่องแบบ เสียดายที่แบบคุณ คุณดูเท่คุณต้องดูสง่างามแต่ว่าวันนี้ความสง่างามของพวกคุณหายไปสิ้นด้วยพฤติกรรมของคุณที่คุณยอมไปศิโรราบให้กับ ทรราชยอมเป็นขี้ข้าโดยที่คุณ ไม่พิจารณาไม่พิเคราะห์แล้วก็ไม่ใดๆเลยทำเพื่อปากเพื่อท้องของพวกคุณร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเหมือนกับคนเป็นคนที่หากินอย่างอื่นไม่เป็น ต้องยอมรังแกผู้หญิงรังแกเด็กรังแกคนแก่รังแกใครก็ได้ที่แบบให้กูได้มาซึ่งยศซึ่งอำนาจซึ่งความอยู่รอดความเสถียรของ อำนาจในมือของตัวเองอ่ะกระจอกจริงๆกระจอกแล้วปัญญาอ่อนมากๆอ่ะ แล้วทุกครั้งแม่งก็เดือดร้อนกูทุกทีแล้วก็กูไม่ได้รู้เรื่องไม่รู้อีเหน่นี่อะไรเลยมึงก็เน้นมานะเน้นแบบเน้นเน้น เน้นคนแบบเนี้ยเน้นแบบ ดูคนดูอ่อนแอปกป้องตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วใช้วิธีเถื่อนๆห่วยๆจังไรต่ำๆ เฮ้ย ต้องรื้อหมดอะทุกระบบ จริงๆกระจอก